อ่ะจะแกะของใคร
มันติดกันอยู่
อ่าไหน
ก่อน
เอาไหนก่อน
เอาถุงถุงแม่แม่หยิบถุงข้างนั้นน่ะไว้ใส่เปลือก
เฮ้ยมันติดกันมันติดกัน มันติดกันพี่ติด
นั่นน่ะถุงเขาเตรียมไว้น่ะ ไว้ใส่นี่
ป้อป้อป้อเดี๋ยวลบ
อันบนเลย อันบนเลย
เอามาหยิบ
อ่า
ขอบคุณค่ายัง
ขอบคุณค่ะตอนแกะ
อ่า แกะดิ แกะของพี่ใครของพี่เกสก่อนนะดูดิ
เดี๋ยวพี่ ตอนแกะกล่องเล็กกันเลยเหรอ
คืออะไรวะ
แกะได้เปล่า
อ่ะวิ่งหนีเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ฮะมันดีดหรือว่าอะไร
กินได้ไหมเนี่ย
จะแก่แล้วเหรอ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เลโก้
แล้วมัน กันไกลเปล่า
เลโก้ตัวอะไร ช็อปอะไร
ครับ
ชอปเปอร์ชอปเปอร์
อย่าบอก อย่าบอกน้องกันมันรู้
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปกิ้ง
เอามาใส่นี่กระดาษใส่นี่
เอาเปลือกใส่นี่เปลือกใส่ยายแขกนี่
เอามาทำไม
มันจะแกะได้เปล่า
แกะได้
อ่าโอ้ น่ารักจังเลย
ขอบคุณค่ะ
อุ้ย
แกะแกะข้างในได้นะ
ลื่นพอดีเลยรอฟรีรอฟรี
พี่ดันเก้าอี้ไปหน่อยดิ
รอฟรี
อันจะได้นั่งได้
ไม่ต้องต่อเลย ต่อพี่ต่อ
เอาแกะต่อดีกว่าครับ
โอ้ของขวัญชิ้นแรกของพี่เกต
เนื้อกบไหมเนี่ยกินเข้าไปเนี่ยเราอ่ะ
โอ้ พี่ต่อให้ไหม มันหลุดเปล่า
ให้หนูแกะเอาไว้
อ๋อ
ดูดิน้องการ์ดพักเครื่องเปล่า
กินเลยนะพอแล้ว
อ๋อ ไม่งั้นมันใส่กล่องไม่ได้ใช่ไหม
ทำหน้าตื่นเต้นหน่อยทำหน้าให้มันหน่อยสิ
อุ้ย
อ้วกแล้วอ่ะอ่ะ
กัดดูดิพักเครื่องเปล่าของกุหลีเปล่า
อ่ะถือน้องพี่พี่เบียร์ช่วยน้อง
นี่ ไม่โป๊ะ
เอามา มาแม่ช่วย
หลังหลังจะคุยกับเขาต้องต้องอัดเสียงไว้อะ
ถ้าเป็นพระเครื่องนี่แบบ
ระวังมือ
อ่า
โง่
โอ้
โอ้ตุ๊กแกตุ๊กแก
ตากระตุก
เฮ้ยจะมาหมาไงล่ะ
ตุ๊กต
เออ
ทำไมเป็นหมาคน
า
ขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยเสียงสาม
โอเค เดี๋ยวไป
อ่าแล้วจะแกะของใครต่อ
อ่าวาง
อันไหนไปเลือกไปเลือกกันใหม่มา
ไปเรียกไปเรียก
แกะของใครต่อ
อันนี้เก็บไว้ให้แม่แม่ไว้ส่งของลูกค้า
เอาไหนต่อ
แกะของใครต่อ
น้อง
น้องอันอันนะ อ่
อืม
อ๋ออันกัดต้องวางแน่เลย
า
น้องอันอันแกะดี
ไปหันหน้าไปด้านโน้นหันหน้าไปด้านโน้น
หันมาด้านนี้
ๆ แกะดีๆ น้องอันอันเขียนไว้ว่าอะไรเนี่ยอ่านก่อน สออะไร
สอ
ยาวอ่ะสองทุ่มมาคืนนี้
สุกอะไร สุกอะไร สุกอะไร
สุข
สุกอะไร
อืม
เออ
สุขสันต์
เออ
วันเกิด
ก็มันสุขสันต์วันเกิดพอดีนี่
อ
อ้าว ตัน ตัน
อืม
รัก
รัก
โก้อะโก้ละตา
นะ
น้องอ่ะ
อ่า
โอ้
อื
ของชอบนี่เหรอกัสโอ
ม โอ้
ได้ระบายสีด้วย
ออกัสชอบเขียนเลขใช่ไหมเอาเลขมาให้เต็มเลย
เฮ้ยมีอีก มีอีก โอ้
ทำยังไงขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะ
ไหนไปทางไหนอะสวัสดีค่ะ
นี่ไม่ต้องให้แม่กิฟเขียนไม่ต้องให้แม่กิฟเขียนเลยเขียนตัวเลขให้
อ๋อขอบคุณค่ะ
เขียน เองเลย
เออ เนี่ยต้องได้อย่างเงี้ยเยอะๆออกกันอะต้องได้เยอะๆ ภาษาไทยอะเยอะ
ตอน ตอนแรกป้าคุยกับพี่ฟ้าว่าจะซื้อหนังสือให้มันแบบไปเลย
อ่า เอาของใครต่อ
ๆอ้าว ไปหยิบมา
แกของใครต่อ
เอาไหนไปเลือกเอง
ไปเลือกเอาเองเอาอันไหน เอาไหน
แกของใคร
เออ เอาเล็กๆก่อน
พี่พีทอ่ะพี่วันพีท
ของพี่พีท
เอาอันดีๆไป
โอ้
ใจของพี่พีช
ก่อน
อันนี้เรามาเออออกไปเลย
จ้าจ้ามานี่มาป้อมานี่ลูกปอมานี่
ไม่ไม่กิฟแกะให้ไหม
เอากล่องเปล่ามานี่กิฟ
เก็บไว้
ปอมาดูอะไรเนี่ย
ส่งของ
ฟ้า
เมื่อกี้มาแกะมาไม่แกะไม่ได้
มาแม่ทำให้ แม่ทำให้พี่พีทห่อมาแน่นหนาเลยเนาะพี่พีท
ข้าวก่อน เลือกเองชอบหนังสือชอบหนังสือมาก
อืม ก็ดีแล้ว
ชอบหนังสือแล้วก็บอกกัดต้องได้กัดต้องเอา
ไม่กลัวไม่กลัวอนาไม่กลัวลูก
พี่ฟ้าฟ้า
หนังสือ
อ่ามานั่งกับพี่เกดได้ลูกมาหมาไปแล้วหมาไปแล้วมา
ฟ้ามีขวดน้ำสีชมพูให้หน่อย
กลัวน้องอันมันกลัวหมา
เดี๋ยวอาก๊อฟ
ก็มาเหรอ
บังไว้ให้อุ้ยอะไรอ่ะ
ก็มาเหรอ
เครื่องสำอาง
โอ้
มันผูกไว้อยู่ลูก
อะไรวะ อะไรวะ
ก็
อะไรวะ
ไอ้ก็
อะไรวะ
โอ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
้ เอา
อุ้ยอะไรวะ
โอ้ย
พี่เคสไม่พี่เพชรไม่อยู่ ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณผ่านกล้องก่อน
ขอบขอบคุณค่าลอยๆลูกเขาได้อันนี้ส่งใจ
ขอบคุณค่ะ
เออ
ไป
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
โอเค
เออ ใส่เลย
พี่พีพี่พีอัน้นี้หนูเล่นกับพี่พี
โอ
เออ
อยู่ที่บ้าน
แล้วก็ไปแบกมา
อ๋อ หนูเล่นหนูก็เลยชอบมาใช่
เอาอันไหนอันไหนไปเลือกต่อ
อ่า
ไป
ไหม
แล้วแก่ของใครต่อ
เลือกต่อ
ชอบใช่
เอาของพี่
อันแล้ว
ไหม
ฟางหรือพี่กองฟาง
อ่ะให้มันไปเลือกเอง
เที่ยงฟาง
เอาไปเลือกไปเลือกกล่องมา
เอาของพี่ฟ้าก่อนเอาให้เขาเลือกเอง
ไปเลือกไปเลือกเองไปเลือกเองไปเลือกเอง
ไปเลือกกล่องมา จะเอากล่องไหน
โอ้โหเอาอุ๊ยอันใหญ่สุดอะเห็นไหมน่ะ
พี่กองฟางอันไหน
เอากล่องอันเล็กสุดดิ
เลือกเอง ไม่ไม่ไม่ให้เลือกเองให้เลือกเองอันไหน
ให้เลือกเองเลือกเองให้เลือกเอง
ของของเปรี้ยวฟาง
มันจะเอากล่องพี่กองฟางอันไหน
ก็บอกให้ ไม่เอาไม่เอาไม่บอกไม่บอก
จำไม่ได้
ไม่บอกบอกไม่ได้
หยิบเอาหยิบเอา
อันไหนอันนี้ป่ะ
จำไม่ได้ ไม่ไม่หยิบเอา
ไม่รู้
หยิบ
เออ
นี่เหรอ
เอา
ไม่รู้จำไม่ได้
หยิบเอาเอง
หยิบเอาเองหยิบเอาเอง
อันนั้นหยิบไปเลยอันนั้นก็ได้อะ
อ่านั้น
อันนี้น่าจะ
เออหยิบไปเลยไม่
ใช่ป่ะ
แกะมา
เป็นไร
เออแก่แก่เลยใครก็ได้
เหอะของใครก็ต้องแกะ
ไปหอนใหม่มาไหนอ่ะ
เลือกเอา
เออ แกะไปเลย
แม่แม่ถามออกัสออกัสจะแกะทุกอันไหมหรือว่าจะเลือกแค่เป็นบางกล่อง
เออ แกะไปเลย
อ่ะ จะแกะกล่องไหน อ่ะ แกะ
อ่า
เดี๋ยวเพื่อนกลับแล้วทุ่มครึ่งอ่ะพี่เพื่อนก็กลับแล้ว
รีบแกะก่อนเพื่อนกลับ โอ้กล่อง
โอ้ย กล่องนี้ของใครวะ
พี่แบกลิ้นด้วย
โอ้ย กล่องนี้ของพี่ก๊อฟ
เอาลงเดี๋ยวก่อนพี่เอกแป๊บนึง
อ่ะ
อุ้ย
รู้เลยของใคร
ถ่ายวิดีโออยู่
อุ้ย ของแม่กิฟต์ชอบไหม
จุ๊บจุ๊บยัง
พี่กิ๊ฟ
อ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวไปให้คน
จะไปแล้วเหรอ
ให้คนของ
ยาปันเช
ไม่แต่ของเล่นเกม
แป๊บนึงพี่เอก
ล
ที่เล่นอยู่ถึงเช้ามา
ของยาพันเชล
โอเคไหม
ขวดนี้
เอาเลยบอกกดลงมาแกะเลย
ของยาพันเชล
พัดแกะก่อน
แกะเลยเหรอ รีบแกะซะเหลือเกิน
เดี๋ยวค่อยแกะลูกไปแกะให้หมดก่อน เดี๋ยวค่อยแกะไปแกะให้หมดก่อน
ตามมาแกะใหม่
วางไว้ตรงนั้นกัน
เหม็นเขาใจ
อ่ะจะเอากล่องไหนต่อ
ไม่จับ
ขอหวีก่อน
เอากล่องไหนต่อ
ขอหวีก่อน
หวีไม่ได้
ไปไปเอาต่อ
น่ารักอ่ะ
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเพื่อนกลับนะ
เอาเร็วเร็วอ่ะกองไว้ก่อนอึ๊บเอากล่องไหน
ฟางอย่าไปให้มันกินฟางดูน้องเดี๋ยวน้องอ้วก
อันนี้ของป้าป๊านะ นี่ของป้าป๊านะ
อันนี้
พอแล้วมันกินเยอะ
อันนี้ของพี่ไปพี่ไปให้มา
เออพี่ไปพี่ไปให้มา
ขอบคุณยังคะ
ขอบคุณค่ะ
ไว้คือใครอ่ะ
พี่ไปที่อยู่ใน YouTube ไง
อ๋อ
เขาให้น้องกัดมา
พี่ไปกับพี่เก๋ไก่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไปที่เขา
โพนี่อ่ะ โพนี่ช็อปอ่ะ
ไปโพนี่อ่ะโพนี่ช็อปอ่ะ ที่เขาขายของเล่นน่ะ
ช็อกกิ้ง
ลองไป search ดู
ช็อกกิ้ง
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ช็อกกิ้ง
ยังไม่แกะนะ วางไว้ก่อนนะอ่าวางไว้ก่อนโอเค
วางไว้ก่อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าแกะกล่องไหนอีก เลือกมา ชี้เลย เออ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 ของใครวะ อันนี้ของใคร
ไม่อ่านการ์ดก่อนเหรอ อ่านการ์ดก่อน อ่านการ์ดก่อน
ไม่มีเขียนอะไร
ไม่ได้เขียนอะไร
ว่างเปล่าเหรอ
ว่างเปล่า
อันนี้ของแม่กิฟ
สำรองว่างเปล่า
เฮ้ยของแม่กิฟไม่มีเยอะจังเลยอ่ะ
แม่กิฟสองกล่อง
แม่กิฟอยากลุ้น
เฮ้ยของแม่กิฟต์เหมือนหนูเลยอะสองกล่อง
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อ้วกเหรอ
อุ๊ย อะไรวะ
อะไรอะอะไรอ่ะ ดูดิของแม่กิฟให้อะไรมา
น้ำมันต้องเททิ้งมันไม่ได้น้ำมันเททิ้งก่อนทิ้ง
เอาเทไปทิ้งก่อนลูกเททิ้งก่อน
แม่อาถึง
เฮ้ยเราเห็นไฟเหรอ
เป็นน้ำผลไม้ทิ้งก่อนทำไมมันกินไม่
แม่กิฟให้อะไรมา โอ้ย
รองเท้ารองเท้าเห็น
น่าเชื่อ
เค้กกัดอร่อยมากเลยอ่ะพ็อกกี้กินหมดวอนเลยเนี่ย
ไฟ
เฮ้ย
ไม่คิดทำไมมันมีไฟอ่ะ
ทำไม่กิฟนะไม่กิฟคือไม่กิฟจัดมาจากไหน
ลองใส่ดิ ลองสวมดิเฉยได้ไหม โอ้โห
ใหญ่ไป
ปีหน้าก็ใส่ได้แล้วลูก
โอเค วางไว้
หกขวบค่อยใส่
สวยอ่ะ
อ่าเอากล่องของใครอีก
ใส่ไหมคะ
อ่า ลองใส่ให้ลองใส่อ่ะ
ไหนลองใส่ลองใส่ไหนใส่ดูสิ
อ่ะ
เดี๋ยววันเกิด
เอากล่องนี้เหรอ
โอ้ย
แน่ใจ แน่ใจเหรอ อ่ากล่องนี้
ของฟาง
กล่องนี้ของใครวะ กล่องนี้ของใคร
น่าจะของฟาง ของฟาง
ของพี่กองฟาง
ของพี่กองฟางเฮ้ย คืออะไรวะ
แม่ยังไม่เห็นหนูตื่นเต้นกับอะไรเลยอะ
มีสองอย่าง ของฟางมีสองอย่าง
ตื่นเต้นตื่นเต้นแบบกลุ่มกริบ
ไม่รู้ว่าอะไรสักอย่างเลย
กลุ่มกริบ
ไม่เหมือนไม่เหมือนปีที่แล้วเลย ไม่ถูกใจเลยเหรอลูก
ของพี่กองฟางเอาอะไรมาให้ ดูดิ โอ้โห
ขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะ
พอละไปชิงใหม่ชิงใหม่
ชิงใหม่เลยชิงใหม่เลยเร็ว
ชิงใหม่
มึงรีบเหรอกองฟาง
โอ้ตื่นเต้นมากอะตื่นเต้นไวจัดอะ
เอากล่องไหน กล่องนี้เลยเหรอ แน่ใจ
รู้เลยว่าของใครเหลือสเหลือสามกล่องเนี้ยรู้เลยของใคร
ก๊อฟแน่เลยเชื่อไหม
ไม่ใช่ของเขาสองมีของวิวานหนึ่ง
โอ้ อันนี้มันเนี่ย
ของพี่ก๊อฟสองกล่อง
กล่องนี้เหรอ หลวงปู่หลิววะเนี่ย ดูข้างในเลย
เหรอ เอ้ยของป้าป๊านี่หว่า
ดีนะกูไม่ซื้อ
เฮ้ยเหมือนของอาร์มที่ต่อเลยตอน
ดีนะกูไม่ซื้อ
ของป้าป๊า
นี้มันพังหมดแล้ว
แกะดูก่อน
ใช่เหรอ มันใช่เหรอ
ของป้าป๊าคืออะไร มันใช่เหรอ มันใช่เหรอ โอ้ย
ป๊าป๊าตื่นเต้นแทนลูก
ของป้าป๊าคืออะไร
ถามหน่อยสิว่าลูกตื่นเต้นหรือพ่อตื่นเต้นเนี่ย
เอามันไม่ใช่มันเป็นกล่องเลโก้เฉย
มิตรกองมิตร
ตัวอะไร
กอง
L L อะไร
ไปเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนกล่องเลย
ชอบไหม ขอบคุณค่ายัง
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
จุ๊บจุ๊บยัง
โอ้ยเดี๋ยวค่อยจุ๊บกันทีหลังต่อเลย
อันนะอ๋อ
กล่องไหน
เอาไหน
อ่ากล่องนี้เหรอ อันนี้ของป๊าป๊านะ
ชี้ดำลูกชี้ดำลูก
อันไหน อันไหน
ของป๊าป๊าอีกนะ
อุ้ยของป้าต้องอันใหญ่แน่เลย ตู้เย็นน่ะ
เออ
โอ้ นี่ของป๊าป๊า อุ้ยทราย
ครับทำไม
ทรายอะน้องการ์ด
ใช่เหรอ
น้องการ์ด
โอ้
โอ้ยโอ้ยโป้
อุ้ยระวังลูก
ใช่เหรอกัส
ทรายอะ
ใครอ้วกกับไปแก
อ่ะแม่
ทำไม
ยังไม่ออก
พอแล้วกินเยอะ
ไม่น่าจะใช่
เฮ้ย อุ้ย อะไร อะไร
โอ้โห
วิตัวนี้ว่ะ ชอบใช่ไหม
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเร็ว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 
โอ้โห
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
โอ้โหอันนี้ต้องดีสุดแน่เลย
อันนี้น่าจะรวยสุดอ่ะ น่าจะแพงสุด
เหมือนเพชรแบบ
หน้าคนแก่
โอ้
หน้าคนแก่ตื่นเต้นมาก
การ์ด
ไม่ตื่นเต้นเลย
เวลาทำให้หยุดเลย
เฮ้ย อะไรอ่ะ เค้กเหรอ
เค้กเค้ก
ฮึพ่อฮึ
อ่ะ อันนี้ของโป
อ่าของปอ
ต้องกรีดก่อน
โปแกะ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 กัดดูดิตื่นเต้นหน้าตาเป็นไง
จะได้ไหมลูก
ไม่กินกรีดเลยไหม
เธอแล้ว
กรีดเลยค่ะ
อ่ะเอางั้นเลยพี่
ระวังมือระวังมือ
อ่าน้องกัดหลบ
เอางั้นเลย อะไรอ่ะ
โอ
นี่
้
ยาของน้องปะคะ
ตายไปแกล้งของน้อง
ไม่ดูเฉย
ยังไม่ต้องแก่
โอ้ตุ๊กตุน
แล้วของพี่ฟุกอ่ะ
ของฟุกอะไรยังไม่มียังไม่ซื้อ
โอ
เนี่ยเดี๋ยวรอพ่อเอกรอ้พ่อเอกพ่อเอกก็มีให้
อะไรอ่ะอู้อยากได้ไหมเนี่ย
โอ้โห ตากระตุก
ไหนหน้าตาเป็นไงหน้าตาดีใจหน่อยดีเออหน้าตาให้
สมัครข้าวของสาร พีคเลย
ขอบคุณค่ะพี่ฟางยัง
มันดีใจหน่อย
น่ารักไหม
ขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยพี่มาทำงานกับแม่กิ๊ฟกับพ่อกอล์ฟเนี่ยพี่ก็ซื้ออันนี้ให้อากาศพี่ไม่เหลือเงินแล้ว
ของร้อยสามสิบ
เบิกใหม่ลูก
ชอบทุกอันเลยเนาะใช่ป่ะชอบทุกอันเลยใช่ไหม
ค่าแรงขั้นถูกใช่ไหมฟ้าง
ไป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 ขนของ
ขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะทุกคน
ของลงจากรถขอบคุณค่ะ.